สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่องเด็กวานซืนนะครับ วันนี้ก็มีพระคู่บ้านคู่เมืองของตัวกับผมนะครับผมที่ แบบว่าพุทธคุณแล้วก็ประสบการณ์อะไรมากมายที่เจอกับตัวเองนะครับ ทำให้ แบบว่า อยู่ที่ใจครับเชื่อมั่นแล้วก็นึกถึงพุทธคุณท่านตลอดที่เราแคล้วคลาดมาได้หลายครั้งนะครับกับอุบัติเหตุนะครับผม คือหลวงปู่สุขนะครับหลวงปู่สุขยโสธโรนะครับบ้านหนองบัวนะครับตำบล หนองบัวอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่เป็นหลวงปู่สุข รุ่นแรกนะครับผมนี่ ผมใช้เมื่อก่อนไม่ได้อัดกรอบนะครับนี่ใช้จนสึกไปแล้วนะครับองค์นี้คือว่ามีประสบการณ์มากสำหรับผม ได้เหมือนกับช่วยชีวิตผมไว้หลายครั้งหลายคราวมากครับนี่รุ่นแรกนะครับผมตอนนั้น พ่อให้ไว้นะครับตอน ยังเป็นเด็กอยู่ครับเมื่อก่อน นะครับ พระครูบูรพาภิวัฒน์นะครับหลวงปู่สุขนะครับ นี่เป็นรุ่นแรกครับรุ่นหนึ่งครับผม มีอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับนี่ก็คงจะเป็นรุ่นหนึ่งอย่างเงี้ยนะ องค์นี้นะครับนี่ก็รุ่นหนึ่งนะครับผมเนื้อทองเหลือง ครับประสบการณ์สุดยอดครับค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยร่มเย็นเป็นสุขนะครับ หลวงปู่สุขนะครับผมก็มีอยู่ ตอนนี้ก็ให้ลูกให้อะไรไปก็เหลืออยู่นะครับที่เป็นของหลวงปู่สุขนะครับ ผมก็เหมือนเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ ก็เคยไปบวชไปอะไรที่วัดแก่นะครับ วัดท่านอยู่ บวชชีพราหมณ์บวชอะไรเงี้ยครับนี่เป็นเนื้อลงยานะครับ เนื้อทองลงยานะครับผมนี่ หลวงปู่พระครูบุรพาครับ หลวงปู่สุข ครับ องค์นี้เพิ่งได้มานะครับผม สวยมากครับไปเลี่ยมกรอบไว้นะครับ แล้วก็มีขุนแผนของท่านอีกองค์ครับผมนี่ขุนแผนหลวงปู่สุข หลวงปู่สุขนะครับผม เนื้อดินนะครับ ตะกรุดด้วยครับ สุขยโสธโรนะครับ มียันมีอะไรด้วยครับมีฝังตะกรุดด้วยนะครับองค์นี้ไม่รู้ท่านสร้างหรือเปล่าไม่รู้ครับ เพราะเพิ่งได้มากับบ้านเพิ่งได้มาองค์นี้ครับขุนแผนนี้หรือว่าเป็นลูกศิษย์ท่านก็ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจเท่าไหร่องค์นี้แต่ว่าเป็นของหลวงปู่สุขครับ พุทธคุณดีมากครับ ค้าขาย แคล้วคลาดนะครับผมแล้วก็เคยเจอกับตัวเองครับประสบการณ์กับหลวงปู่ของหลวงปู่สุขนี่คือ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับตรงนี้ ถ้าผมแคล้วคลาดมาได้ที่ว่ารถ พังยับเยินนะครับ อันนี้ใช้ติดตัวตลอดเวลานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ นี่นะครับก็มาแนะนำหลวงปู่สุขนะครับ หลวงปู่สุขยโสธโรครับอำเภออาสาบัตจังหวัดร้อยเอ็ด เอาครับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองครับ ไม่ใช่พระเด่นพระดังมาจากไหนนะครับแต่ของแล้วจะทำให้รู้ว่าเรามาจากไหนและไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดของเราครับ เดี๋ยว EP หน้ามาดูกันนะครับเราจะไปส่องพระไหลกันนะครับเดี๋ยวช่องเด็กวางซืน หาติดตามมาให้ชมครับขอบพระคุณมากครับช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมขอบพระคุณมากครับผม